เมื่อกี้ VTR ก็เห็นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ห้ามพลาดนะครับผมสำหรับใครที่ชอบการ์ตูนดิสนีย์แล้วก็สำหรับแบบ ทั้งน้องๆ หรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้แบบเป็นครอบครัวนะครับผมว่าดูได้ทุกเพศทุกวัย
ดูได้ทุกเพศทุกวัย แล้วพี่มิกมีตัว
นะครับ
character ที่ชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ผมชอบหลายตัวครับLion King ก็ชอบนะครับ
อ๋อเออตัว
แล้วก็Toy Story เราก็ดูมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผมใช่ครับ
เซเลอร์มูนนี้
อะไร
คนละเรื่องไม่ได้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 
ฝากเชิญชวนฝากเชิญชวนฝากเชิญชวนดิสนีย์100 ปีด้วยปีนี้มาร่วมงานนี้กัน
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับผมใครที่ชอบดู Disney on Ice นะครับผมครั้งนี้ครบ 100 ปีนะครับผมจัดเต็มมากๆเลยนะครับ วันที่ 21 มีนาคมนะครับถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับผมก็มาดูกันครับที่เมืองทองธานีนะครับผมรับรองครับว่าสนุกแน่นอนครับ
มางานเด็กๆแบบนี้ภาพคุณพ่อมาในหัวบ้างไหมคะ
ผมเป็นคนรักเด็กอยู่แล้วนะ
อ่า
อ๋อเด็กเด็กตัวเล็กแหละ
เด็ก 20 เด็กไม่ได้
อาจจะเล็ก จริงๆมันมีไหมคะเพราะเขาเห็นแบบเราเห็นแบบว่าทุกคนพาครอบครัวมาอะไรอย่างเงี้ย
ไหนก่อนเด็กไหนก่อน
ก็ มองซ้ายมองขวาเมื่อกี้ก็เป็นครอบครัวเป็นเด็กๆกันหมดเลยเนาะเราก็รู้สึกว่าเออน่ารักดีเออเราผมเอาจริงๆผมเป็นคนรักเด็กอยู่แล้ว
อืม
เด็กแบบเด็กตัวเล็กๆนะ
เด็กเล็กเลย
อ่า
ใช่ครับผม
แต่ไปลูกสามไหมเนาะไม่
แล้วเมื่อไหร่จะมี
แต่ยังเลยครับยังเลย เดี๋ยวอาจจะรอเหมือนเพื่อนพอสก็ได้
เอ้ย
โอ้ย
เอาแบบนั้นเลยเหรอแบบนั้นเลยเหรอ
ไปหาหลานบ้างไหมคะ
เออ
เดี๋ยวมีโอกาสครับได้คุยกันแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ตรงกัน
เป็นไงคะเห็นเลย
เรารู้เรื่องก่อนหน้านี้ไหมก่อนที่เขาจะมาเปิดตัวจริงๆจังๆจริงๆเหรอเราโดนปิดไว้เหมือนกันเหรอ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย เพราะว่าผมยังไม่ได้เจอพอสเลยครับ
ไม่ได้เจอ
อ่า
ใช่ฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะก็มีคุยกันว่าแบบผมอยู่ที่เขาใหญ่
อ่า
พอสก็มีบอกเอ้ยวันไหนไปเขาใหญ่บอกนะเขา
อืม อ๋อ
อ่า
แบบอยากจะเอารถไปจอดไปนอนอะไรเงี้ยผมก็
อืม
ตั้งแคมป์อะไรอย่างนี้
ทำไมอยู่ดีถึงแบบอยากมาเที่ยวอะไรเงี้ย
อ๋อ
คงจะมีเซอร์ไพรส์เราแหละอะไรเงี้ยแต่
เออแต่ยังไม่มีโอกาส
ว่าว่างไม่ตรงกันใช่ครับ
อ่าก็เลยไม่ได้เจอกัน
จริงๆเห็นน้องโฮมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนเป๊ะเลยฮะ
เออเพราะได้
เออ
พ่อลูกเหมือนเป๊ะเลยฮะน่ารักครับน่ารักครับผมก็ดีใจกับเพื่อน
จะมีโอกาสนัดไปรับขวัญหลานค่ะอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ บอกไปแล้วครับว่าเดี๋ยวนัดกันอยากรับขวัญหลานเหมือนกันฮะ
อืม
5 บาท
ของบาท
เหรียญเหรอ
เตรียมอะไรไว้หรือยังคะพี่มิกหรือว่าเราคิดว่าอยากจะให้อะไร
ก็คงจะเป็นนี่แหละครับเป็นทองเป็นอะไรเงี้ยครับรับขวัญหวานรับขวัญหลานใช่ครับ
อืม
ตอนนี้แปลกใจไหมคะ ดาราส่วนใหญ่พระเอกจะชอบมีเซอร์ไพรส์พิเศษแบบนี้
ใช่ไหมฮะ
เราไม่เซอร์ไพรส์
พี่มิกได้เซอร์ไพรส์บ้างเหรอคะ
เราต้องเซอร์ไพรส์เปิดตัวแล้วล่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ที่หนึ่งลูกแฝดเลยหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เปิดเซอร์ไพรส์ที่หนึ่งลูกแฝดเลยนะของเราหรือยังไง
ความคิดดีนะฮะ
เออ
สองนี่คือลูกหรือแฟน
แฟนคือเป็นแฝดนี่
ถ้าเราอยากสถานะตอนนี้เลยคือ
ตอนนี้โสดครับ
มีคนคุยหรืออะไรอย่างงี้มั้งไหมคะพี่มิกเข้ามาแวะเวียัน
ยังโสดอยู่ครับ ย งไม่ได้คุยแบบจริงจังเลยฮะ ยังโสดสนิทเลยครับผม
อืม
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาแอบส่งดอกไม้ให้ใครบ้าง
ซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
โอ้ย
ทำงานครับวาเลนไทน์ที่ผ่านมาทำงานครับผม
เออ เหงาไหมเหงาไหมงานไทยเหงาไหม
เออ
ไม่ได้เหงาขนาดนั้นครับ
หรือว่าไม่เข้าโซเชียลเลยวาเลนไทน์
พยายามปัดทิ้ง
หมั่นไส้ปะหมั่นไส้
จริงๆอย่างวัยเรามันก็หลายคนก็มีครอบครัวมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่มิก
ใช่ครับผมก็เราก็ถ้าถามว่ารีบไหมก็ไม่ได้รีบขนาดนั้นครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิด
อ่า
ถ้ามันเจอใครหรือว่าเจออะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันใช่เราก็โอเค
มันเป็นเพราะเราว่าเราแบบเลือกเยอะหรือเปล่าหล่อขนาดนี้อะไรอย่างงี้เปล่า
เราย่านเลย เอาไหม เดี๋ยวรอกัน
ไม่ได้เลือกอะไรขนาดนั้นหรอกครับผมแต่ว่าน่าจะเพราะว่าช่วงเวลาโอกาส
พี่หนุ่มจองอยู่นะ
ที่มันยังไม่ตรงกันใช่ครับ
เมื่อกี้
ชอบความมั่นใจมันต้องมั่นใจจริงๆคนนี้ถึงเคยเปิดตัวเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยเปิดตัว
พี่หนุ่มจองอยู่นะเมื่อกี้ พี่หนุ่มบอกว่าพี่เขารู้กัน อืม
ก็มีเปิดตัวบ้างไม่ได้เปิดตัวบ้าง
อ่า
ครับผม แต่ก็ถ้าสมมติว่าเราอย่างที่บอกว่าเจอใครที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะเราใช้เวลาศึกษากันพอสมควรแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับผมเราก็โอเคครับ
อัน
ด้วยวัย
นี้นับไหมว่าโสดมานานแค่ไหนแล้ว
ก็ไม่ได้นับอะไรขนาดนั้นครับผม คือคุยเล่นๆนี่โสดไหม
เอ้ยไม่โสดนะครับช่ำอยู่
คุยเล่นๆไม่นับสิ
อ๋อยังไม่นับก็งั้นก็โสดมาเป็นปีแล้วล่ะครับ
อ่า
อืม
คนที่จะเข้ามาคนต่อไปต้องเป็นคนแบบไหนคะที่จะแบบชนะใจเรา
อ๋อก็ผมว่าตอนเนี้ยนะต้องเป็นคนที่แบบรักธรรมชาติด้วยแล้วแหละเพราะว่าอย่าง
อืมต้องไปเขาใหญ่กับเราได้
เราก็ไปเขาใหญ่ใช่เราก็แบบปลูกต้นไม้ไปรักไปเจอธรรมชาติอะไรเงี้ยครับต้องเป็นคนที่แบบชอบเหมือนกันผมว่านะ
อ่า อืม
บ้านมึงเลี้ยงวัวปะ
ฮะ
เอาเลยเหรอ
ไปเขาใหญ่ไหมฮะ
ไปเลยเก็บไม่ต้องเก็บกระเป๋าก็ไปได้
แต่นี้ธรรมชาติทุกคนเลยนะ
สเปคมิกนะตอนนี้เป็นแบบไหนหมายถึงว่าถ้านอกเหนือจากอันที่บอก
พี่เขาส่งมา
ก็
ส่งมาแล้ววะ
คุยกันแล้วโอเคแล้วก็สบายใจแล้วครับอะไรเป็นอะไรที่แบบเติมพลังบวกให้กัน
เอาละ อืม
อย่างนั้นมากกว่า
ต้องเป็นนางเอกอะไรอย่างนี้สวยระดับเทพ
คงไม่ต้องแบบระดับเทพอะไรขนาดนั้น
อืม
เอ้ยเรามีสิทธิ์
เป็นในหรือนอกวงการก็ได้นะครับผมเราก็ไม่ได้ว่า
จริงๆมุมมองความรักมันเปลี่ยนไหมคะพี่มิกพอแบบถึงแบบวัยนี้แล้วอะไรเงี้ย
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับผมว่ามันต้องเป็นอะไรที่รู้สึกว่าจริงจังมากขึ้นเพราะ
อืม
อืม
ว่าด้วยอายุของเราคงจะไม่แบบ
มือหวานแล้วนะ
หวือหวาอะไรมากคงจะต้องแบบเป็นแบบอะไรที่แบบคุยกันแล้วมองถึงอนาคตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ่า
อืม
แบบถ้าเจอระยะเวลาในการเปิดตัวจะนานไหม
ใช่ สำหรับผมอะผมไม่ซีเรียสต้องเป็นถ้ามีต้องเป็นฝ่ายหญิงมากกว่า
เอาด้วย
อืม
ว่าแบบเขาโอเคไหมที่แบบจะเปิดหรือ
อืม
จะเปิดตัว
ว่าแบบเขาอยาก ใช้ชีวิตแบบธรรมดาใช่ครับ
อืม
อืม
ใน
คิดว่า
ในไอจีเราก็ขายของบ่อยอยู่พี่มิกมีใครมาแบบว่าอุ้ยเห็นแล้วหวั่นไหวบ้างไหม
ใครของ
ใครของบ่อยใครของบ่อย
นานๆที
ขายของ
เออ
ใครของใครของกันแล้วเหรอ
หน้าร้อนเหรอ
เออ
เออ
นานๆทีครับมันเริ่มเข้าหน้าร้อน
หรือว่าเราไม่ได้เปิดดูในไดเรกหรือเปล่า
เออ
เออวันนี้ไดเรกเต็มแล้วหรือเปล่า message อ่ะ
ใช่ หลัง
ไดเรกก็เช็คตลอดเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
เออ
ก็เป็นเพื่อนๆแซวๆกันมากกว่าครับผม
อ๋อ
เออ
ใช่ครับใช่ใช่
รอเนื้อคู่เหมือนรอเนื้อคู่เลยเนี่ย
คืออย่างที่บอกว่าเราตอนนี้เราไม่รีบละเราเปลี่ยนเป็นค่อยๆดูแล้วก็แบบเน้นที่ความมั่นคงดีกว่า
อืม
อ่า
แต่ว่าแม่ก็ยังเร่งอยู่เหมือนเรื่อง
ใช่ครับ
เออแม่ก็เร่งนะใช่ไหม
แม่เริ่มพูดถึง
อยากอุ้มหลาน
ต้องพูดถึงบ่อยขึ้น
เริ่มมีพูดถึงบ้างใช่ครับเริ่มมีพูดถึงบ้างครับผมแต่เราก็พยายามบอกแม่ไม่ต้องรีบค่อยๆช้าๆได้พร้าเล่มงาม
เออ
อ่า
แต่ปิ๊กยังไม่มี พึ่งสายมูแม้ว่าต้องแบบมีแฟนที่ไหนไปที่ไหนเจอใคร
เออแบบว่าขอ
ยังไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ขนาดนั้นครับ
อืม
โอเค อ่ะเร็วรีบกลับมาเลี้ยงวัวมึง
โอเค
ส่งมาเร็ว อีกแล้วเหรอ
สวัสดีครับมิกบอกว่าความหล่อยังเรียกแขกได้อยู่